สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ เราถักจนมาถึงแถวที่ 14 กันแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาขึ้นแถวที่ 15 กัน แถวที่ 15 เราก็จะขึ้นเหมือนเดิม คือเราจะล่นโซ่ก่อนให้มันมาอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3นะคะทำดอกเล็กๆมัน เมื่อเราได้ดอกเล็กๆมันแล้วนะคะ เราก็โซ่2มาลงทำสับปะรดนะคะ มาลงทำตาสับปะรดโดยวิธีโซ่3เนาะ เรามาทำตาสับปะรดลงทุกช่องให้เรียบร้อย อันนี้แถวที่ 15 แล้วนะ ทุกคนก็จะคล่องแล้วล่ะ นะคะ เมื่อเราลงครบทุกช่องแล้ว โซ่2ทำดอกเล็กๆมัน โซ่2นะคะ ทำให้มันครบดอก คราวนี้นะคะ หลังจากที่เราทำดอกครบดอกแล้วโซ่2มาดอกถัดมา ทำให้มันครบดอกนะคะ ลักษณะงานที่ได้มันจะเป็นแบบนี้นะ หลังจากลงครบดอกแล้วก็โซ่2มาจัดการกับตัวสับปะรดโดยวิธีถักโซ่3ลงทุกช่อง หลังจากถักโซ่3ลงทุกช่องแล้ว ครบแล้วก็โซ่2แล้วก็มาทำดอกเล็กๆมัน สำหรับแถวที่15เราจะวนอยู่แค่นี้นะคะ เดี๋ยวครูสรุปให้แป๊บหนึ่งนะ ถักดอกนี้ให้เสร็จก่อน นะคะ ครูสรุปแถวที่15ให้ นะคะเพราะมันเริ่มเวียนแล้วมันไม่ยากแล้วนะคะ นะคะแถวที่15เราก็ขึ้นเป็นดอกเล็กๆนะคะตามด้วยโซ่2แล้วก็ทำสับปะรดมันให้เรียบร้อยลงทุกช่อง โซ่2นะคะแล้วก็ทำดอกเล็กๆทีนี้พอมาถึงตรงนี้อันนี้ก็โซ่2แล้วก็ข้ามมาทำดอกเล็กๆตรงนี้ นะคะอันนี้ก็โซ่2แล้วก็ทำ สับปะรดให้เรียบร้อยนะคะลักษณะของลายจะอยู่แค่นี้เองสำหรับแถวที่15นะคะ ถักวนมานะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวค่ะ เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวที่15กันละ เราก็จบด้วยโซ่2นะคะตามลักษณะของลาย นับไป3ช่อง นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวที่15เราต่อแถวที่16เลย อันนี้เรากำลังต่อแถวที่16นะคะ โซ่2แล้วเราก็มาทำสับปะรดมัน เมื่อเราลงสับปะรดนะคะทุกช่องแล้ว เราก็โซ่2กลับมาตรงนี้ มาตรงดอกเล็กๆมัน เมื่อทำครบแล้วนะคะ โซ่2ลงนี่3แล้วก็โซ่2เดี๋ยวถักกันนะแล้วเดี๋ยวครูอธิบายนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่2ช่องถัดมาดอกถัดมา ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ นะคะเมื่อครบแบบนี้แล้วก็โซ่2แล้วก็มาลงทำสับปะรดมัน สับปะรดตัวที่ ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยนะคะ เราก็ทำสับปะรดไล่ตามลักษณะของลายไป แถวที่16นี้ นะคะมันจะเหมือนแถวนี้ แถวที่16ตรงนี้นะคะลักษณะงานจะเหมือนแถวนี้ เห็นไหม นะคะลักษณะงานจะเหมือนแถวนี้ พอแถวที่17มันก็จะเป็นแบบนี้แถวนี้นะคะลักษณะงานจะเป็นแถวนี้ แถวที่18ลักษณะงานก็จะเป็นตรงนี้19นะคะ20มันก็จะไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะมันเป็นลักษณะของการถักวน นะคะคราวนี้มันก็จะเป็นลักษณะของการถักวนละ มันก็จะวนแบบนี้ขึ้นไป เราจะมาเจอกันอีกทีหลังจากที่เราถักวนได้สัก เอาสักประมาณ3ดอกสับปะรดแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนนั้นนะคะอันนี้เราก็ถักไล่วนตามลักษณะของลายไป เมื่อแถวที่16เป็นแบบนี้แถวที่17ต่อไปก็เป็นแบบไหนคะก็จะเป็นลักษณะนี้18ก็ลักษณะนี้นะคะถักมาถึงตรงนี้แล้วครูคิดว่า ทุกคนเข้าใจอะนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเนาะให้มันได้สับปะรดสัก3ลูกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน เรามาดูนะคะหลังจากที่เราถักสับปะรดนะคะครูบอกว่าเราจะเจอกันตอนที่เราจะได้3ตัวสับปะรดแล้วนะคะ อันนี้ตัวที่1 2 3นะคะ ลักษณะของลายที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นตัวสับปะรดสลับกันแบบนี้นะคะ ถ้าใครดูแล้วยังงงๆนะคะครูให้ ถักไปแล้วก็ดูผังลายที่ครู แนบไว้ในวิดีโอแรกนะคะหรือวิดีโอที่แนะนำ วิธีการถักเสื้อลายสับปะรดถักไปด้วยแล้วดูผังลายไปด้วยนะคะจะได้ไม่งงเนาะจะได้เกิดความชำนาญแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในวิดีโอหน้านะคะเป็นวิธีการ ทำแขนนะคะวิธีการทำช่วงแขนวิธีการแยกแขนแล้วก็รวบแขนนะคะเจอกันวิดีโอต่อไปนะคะ